สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวเกมสล็อตของค่าย PG นะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วผมมีการเอ่ยถึงนะเกมนี้นะครับวันนี้ผมเลยมารีวิวเกมนี้ซะเลยแล้วกันนะครับเกมนี้จะมีการ ซื้อ future นะครับเริ่มต้นที่300นะครับที่ bet 4 บาทนะครับ future จะอยู่ที่ราคา300 บาทครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า bet เริ่มต้น4 บาทใช่ไหมครับทีนี้ bet สูงสุดของเกมนี้นะครับผมเอ่ยถึงในคลิปที่แล้วไปแล้วว่า400 บาทนะครับสำหรับ bet สูงสุดของ Lucky Neko นะฮะ นี่นะครับ หน้าตาเกมค่อนข้างจะสวยนะครับเหมาะสำหรับสาวๆนะเกมนี้นะครับสำหรับ Lucky Neko นะ ขนาดตัวผมเองนะไม่สาวนะไม่สาวแต่ก็ยังชอบนะครับ การไหลการหมุนนะของเกมนี้นะเพลินตานะครับเพลินตา หน้าหลักก็จะมีประมาณนี้ปุ่มเทอร์โบนะครับปุ่มยอดเงินคงเหลือนะครับหรือกระเป๋าเงินสดของคุณนั่นเองนะฮะแล้วก็มีปุ่มเพิ่มปุ่มลดนะครับยอดเงินในการกดแต่ละรอบนะครับแล้วก็มีปุ่มการหมุนอัตโนมัตินะครับ โครงสร้างเดียวกันครับกับทุกๆเกมของค่าย PG นะครับเรามาดูนะฮะตารางการจ่ายเงินของ Lucky Neko นะครับ ตัวนี้หน้าตา scatter ก็จะเป็นเหรียญทองแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ Y ก็จะเป็นรูป ค้องนะฮะ ส่วน แมวทองนี้นะครับแมวทองจะมาพร้อมกับตัวคูณนะครับแมวทองแต่ละตัวจะมาตัวคูณให้ท่านคูณ2นะครับ4ตัวก็จะเป็น8นะตัวคูณนะสัญลักษณ์ต่างๆก็จะหน้าตาแบบนี้ฮะไล่ลงมานะครับจากตัว แพงลงมาจนถึงตัวที่ถูกที่สุดนะครับเช่นเคยฮะสัญลักษณ์ Y นะครับแทนที่สัญลักษณ์ได้ทุกตัวนะครับยกเว้น scatter นะครับ ส่วนนะครับสัญลักษณ์บางตัวนะครับในเพลาที่2 3 4อะไรเงี้ยนะก็จะมีอธิบายนะครับมีอธิบายในหน้านี้นะครับ นี่นะตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ Y ทำหน้าที่นะครับ ตามรูปนะครับตามรูปของ ในเกมที่เขาเอามาให้ดูนะโดยเกมนี้นะครับจะไม่เหมือนเกม Battleground นะครับโดยเกมนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านหรือเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในตัวเกมได้เลยนะก่อนจะเล่นนะครับศึกษากติกานะครับเหมือนการลงทุนทุกอย่างนะครับเขาจะ แจ้งเขาจะบอกทุกครั้งนะครับว่าศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับจะอ่านเร็วแหละนะครับแต่อันนี้ผมจะพูดให้ฟังช้าๆนะ ว่า <laughs> ไม่ต้องเร็วนะครับไม่ใช่แบบว่ามาตอนจบโฆษณาแล้วบอกปรึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเนี่ยสัญลักษณ์แมวเนี่ยที่ผมเอ่ยไปนะครับจะมาพร้อมตัวคูณนี่ตัวอย่างมีให้ดูนะครับ3ตัวเนี่ยคูณ2มา3ตัวแบบนี้ นะครับถ้าคุณชนะ10 บาทแล้วมันมาให้3ตัวแบบนี้คุณก็จะคูณเข้าไปอีก6นะครับก็จะเป็น60นั่นเองนะครับส่วนเกมนี้การเข้า free spin นะครับ10 ครั้งนะครับ free spin 10 ครั้งนะครับจะ เข้าก็ต่อเมื่อนะครับ scatter ปรากฏในแถวใดก็ได้ตำแหน่งใดก็ได้นะครับที่อย่างน้อย4ตัวนะครับจะเข้า5ตัวก็จะเป็น10ครั้งเข้า6ตัวก็จะหมุนฟรีไป12ครั้งนะครับ อย่างมากสุดที่ผมเคยหมุนได้ก็6ตัวเนี่ยแหละครับหรือว่าเพื่อนๆจะแล้วแต่คนนะครับบางคนก็จะหมุนให้ scatter เข้าหรือบางคนนะฮะใจร้อนนะครับซื้อ future นะส่วนมากผมก็จะซื้อ future นะครับแล้วก็ได้สูงสุดประมาณ6นะครับที่ไปหมุนนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับในการหมุนฟรีที่10 12 หรือว่า14 ครั้งนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ scatter เข้าซ้อนนะครับคุณก็จะได้เพิ่มไปอีกนะครับ10 ครั้งนะครับถ้า scatter เข้าในการหมุนฟรีนะครับเขาเรียกว่า scatter ซ้อน scatter นะครับหรือภาษาบ้านๆเขาจะเรียกแตกในแตกนั่นเองนะนี่ครับหน้าตาของเกม Lucky Neko นะครับดูเพลินตาครับเพลินมากๆนะเพลินมากครับกติกาของเกมก็อธิบายคร่าวๆครับก็ประมาณนี้นะครับการชนะมีวิธีนะครับขั้นต่ำ 2,025 วิธีนะครับสูงสุดนะครับในการชนะแต่ละแถวแต่ละคอลัมน์ของ Lucky Neko นี่มากถึง 32,400 วิธีเลยนะเอาสินะฮะเยอะนะครับอัตราการชนะค่อนข้างเยอะนะครับหมุนไปครั้งหนึ่งเนี่ยคุณไม่ว่าวแน่ๆนะครับ ดีไม่ดีมีติดไม้ติดมือนะครับไม่กำไรมากก็น้อยนะฮะ แต่ค่อนข้างจะขาดทุนยากนะสำหรับเกม Lucky Neko นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะเข้าไปลองเกมค่ายไหนก็ตามนะครับเข้าไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะเข้าไปศึกษาก่อนนะครับ จะได้ไม่ข้องใจเวลาที่มันหมุนมาแล้วเอ๊ะไม่ได้ดังใจว่าทำไมมันมาอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนจะได้นะครับศึกษาให้ดีฮะศึกษาให้ดีนะครับมีอธิบายทุกเกมนะครับมีอธิบายให้ทุกเกม ของค่ายนี้นะของค่าย PG นะครับภาพสวยนะครับภาพสวยเนียนตามีกติกาอธิบายชัดเจนนะครับโดยส่วนรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วส่วนตัวผมเองให้คะแนนของเจ้า Lucky Neko นี้นะครับคะแนนเต็ม10ผมให้9อ่ะนะครับยังไม่เต็มนะครับสำหรับเกมนี้ผมให้แค่9คะแนนนะครับแต่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เยอะครับภาพสวยนะครับการแตกการไหลของ scatter ถือว่าเนียนนะเนียนมากครับลงตัวให้เกมนี้ครับ ถามว่า ให้คะแนน9เพราะอะไรเล่นบ่อยเหรอได้บ่อยเหรอ <laughs> มีส่วนนะครับมีส่วนนะครับกับ Lucky Neko นะครับค่อนข้าง จะชอบนะครับทั้งชอบดูชอบชมและชอบศึกษาและก็ ชอบลงทุนด้วยนะครับเกือบลืมนะครับยังไงฝากช่อง RPG ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ติดตามแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่าเพจข้อมูลดีๆสาระดีๆนะครับเดี๋ยวมีมาให้ติดตามกันแน่นอนครับยังไงฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ